สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้ครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้วิวับนอนนอก เจ้าของช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยนะครับ แม่วานลาวนอยตายสนิทเลย วันนี้ก็เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ใหม่วันนี้อาจารย์กำลังตอบไลน์ลูกค้านะครับไลน์ลูกศิษย์นะที่บูชาวัตถุมงคลตอนนี้ออเดอร์เยอะอาจารย์ส่งไม่ทันนะครับ อาจจะจัดส่งทีเดียวเลยก็เป็น เอ่อวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะวันนี้ไม่ทันแน่นอนเลยนะครับเนาะ อ่ะ ก็ เดี๋ยวมาเอานอยกันเลยนะ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยฮานอยวันนี้อาจารย์ชอบเจ็ดนะครับ ฟันเจ็ดรูดเจ็ดวิ่งเจ็ดครับเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ สองศูนย์สิวขึ้น เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าครับ ฟังอีกครั้งเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ สองศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าครับสามตัวมีเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองแปด เจ็ดสองเก้าฟังอีกครั้งเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองแปด เจ็ดสองเก้าเม็ดเดียวเจ็ดสองสองเจ็ดใครที่บูชาเสื้อบูชาวัตถุมงคลไม่ว่ารุ่นไหนนะใครอยากเข้ากลุ่มทูบนี่ร้อยเก้าเก้าก็ได้เข้ากลุ่มปูเว่นนี่สี่ร้อยเก้าเก้านะครับเสื้อตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะรวมส่งนะจะได้เข้ากลุ่ม วี พี ในกลุ่มแจกรัฐบาลไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็รอหน่อยนะออเดอร์ตอนนี้เยอะรับไม่ไหวนะครับเดี๋ยวบอกแอดมินก่อน เอ่อแจ้ง เรื่อง นะครับอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอาจารย์ก็มาแจ้งแค่นี้วันนี้ไม่ได้อัดคลิปเยอะหรอกอัดคลิปแป๊บเดียวนะครับอาจารย์มาหาเห็ด <laughs> อยู่ป่าอยู่คานะเห็ดขมนะขอบคุณทุกคนครับเจ็ดสองเม็ดเดียวเน้นๆเลยครับขอให้โชคดีอย่าลืมอยู่เสื้อนะสวัสดีครับ